เมื่อวานนี้นะครับมีข่าวรายงานสถิติเกี่ยวกับข้าราชการไทยนะคุณผู้ชมออกมาว่าในรอบ 5 ปีข้าราชการไทยที่เป็นหนี้การพนันมากที่สุดเนี่ยคืออาชีพอะไรรู้ไหมครับ
คือ
คืออะไรครับบอสครับ
ครู
ครู
ทำไมอ่ะ
จริงเหรอ อาชีพครูเนี่ยนะ
อาจารย์ครู
แต่เป็นแค่สถิติ
อืม
โดยเฉพาะครูที่อยู่บริเวณพรมแดน
อ๋
อื
ติดกับประเทศเพื่อน
ม
อ
บ้าน
อื
ที่มีบ่อน
อ๋
ม
หรือที่มีคาสิโนคือมันส่งผลให้มีปัญหาหนี้สินครับคุณผู้ชม
อ
อืมอืม
นะครับหนึ่งครอบครัวแตกแยกแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอนนักเรียนเป็นอย่างมาก
อืม อือหือ
ครับบอส
นะครับตอนนี้มีครู100 ราย ที่กำลังโดนรอพิจารณาลงโทษเขาเรียกโทษวินัยร้ายแรงอยู่นะครับ
เหรอ
ตอนนี้ก็ต้องกำชับผู้บังคับบัญชาให้ห้ามครูเดินทางไปเล่นการพนันเด็ดขาดนะครับ
อืม
แต่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เมืองไทยเนี่ยนะครับเคยคิดจะตั้งคาสิโนคุณรู้ใช่ไหม
สู้ครับผม
อืม
เดี๋ยวได้กลับไปพูดเรื่องครูนิดนึงคืออาชีพเนี่ยมันสลับเปลี่ยนเวรกันง่ายไงแกมาแทนเดี๋ยวฉันไม่
อืม
อ่า
ว่างอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ขอหยุดลาหน่อยด้วยการหาครูมาแทนครูก็ไปบ่อนไปพนัน
อืม
ครับ
อืม
แล้วครูเขาคือมันเป็นเรื่องเศร้าที่ประเทศเราครูรายได้ไม่ค่อยสูงไง
อืม
ถูก
ดังนั้นครูก็เลยจะต้องมีหนี้มีสิน
ใช่ครับบอสครับ
ใช
มีหนี้มี่สินทำไงก็ต้องไปบ่อน เพื่อหวังว่าจะได้ตังค์กับเขาทั้งที่ไม่รู้ว่าสถิติเลยเนี่ย
อืม
อืม
โอกาสความน่าจะเป็นที่คุณจะได้เนี่ยจากบ่อนเนี่ยมันน้อยมาก
ครับ
ถูกไหมคนที่วินหรือคนที่ชนะ ก็คือเจ้าของบ่อนนั่นเองแหละ
ถูกต้อง
อืม
นี่มันคือข้อเท็จจริงนะคุณผู้ชมเจ้าของบ่อนคือผู้ที่จะได้เงินไม่ใช่คนเล่น
ครับบอส อ่า
ใช่
แต่เรากลับกลายเป็นผู้เสพปะ
ถูก
มันเสพติดไงนะฮะแต่ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเมืองไทยเนี่ยเคยคิดจะตั้งคาสิโนแบบถูกกฎหมายมาแล้ว
อืม
จากกรณีนี้นะครับทำให้เราคิดกันเมื่อเช้านี้ว่าน่าคิดเหมือนกันเนาะ ถ้าประเทศไทย มีบ่อน โทษทีมีคาสิโนใช้คำว่าบ่อนดีกว่าบ่อนฟังแล้วมันเถื่อน
ครับ
เปิดคาสิโนแบบสิงคโปร์อย่างเงี้ย
อืม
นะฮะหรือว่ามาเก๊าอย่างเงี้ยแบบถูกต้องตามกฎหมายอย่างเงี้ยนะฮะคุณคิดว่ามัน
อือหือ
work หรือไม่เอาง่ายๆขอทวนหัวข้ออีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมส่ง SMS มาด้วยทางบ้านนะครับมาตอบเราทาง4ตอง1997คุณคิดว่าประเทศไทยควรเปิดคาสิโนแบบถูกกฎหมายหรือไม่นะครับเราจะมาเริ่มที่มดดำครับ30 วิครับ
ควรฮะควรอย่างมากเลยฮะอย่างแรกเลยสิ่งหนึ่งทุกวันนี้แม้เราไม่เปิดเราก็มีบ่อนทั่วไปหมดอยู่แล้วเราเห็นข่าวจะจับบ่อนอ่ะเล่นบ่อนก็เล่นกันทั้งวันอยู่แล้วคนปราบปรามก็ปราบปรามไม่ได้หวยใต้ดินก็มีกันเยอะแยะสู้ทำอะไรให้มันถูกกฎหมายไปเลยหนึ่งสร้างรายได้สร้างงานแต่การเปิดปุ๊บคุณตั้งกฎกติกาสิแต่อีกสิ่งที่เชื่อคืออะไรไหมฮะคาสิโนเมื่อเขาสร้างไปแล้วเนี่ยด้วยสถานที่มันจะบีบและบังคับคนที่ไปเล่นเองโอเคมันอาจจะมีปัญหาตามมาหรืออะไรแล้วแต่ที่ว่าคุณจะตั้งกฎกติกามารยาทอะไรยังไง
อ่าอ่า
หมดเวลาหมดเวลา
ถูก
อ่าก็ต้อง
หมดเวลา
ต้องไหม
ดูเอาเออ
ฟังดูดีวันนี้ <laughs> คิดว่าประเทศไทยควรเปิดคาสิโนแบบถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าธัญญาครับ
ธัญญาเหรอคะแค่ว่าไม่ควรค่ะ เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองพุทธ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะปลูกฝังให้คนเนี่ยมองว่าการเล่นการพนันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเป็นสิ่งที่ดี
อืม
คือประเทศที่เขามีการพนันเนี่ยเขาเป็นประเทศที่มีกฎหมายที่เคร่งครัด และสามารถดูแลคนของเขาได้
อืม
ถ้าเกิดเมืองไทยเนี่ยมีการ เล่นการพนันอย่างถูกวิธีที่ว่ามันจะมีระบบมาเฟียที่จะเกิดอาชญากรรม มีการฟอกเงิน จะเกิดผลเสียอีกหลาย ๆ อย่างต่างมา เพราะว่าคนไทยเนี่ยเล่นแล้วไม่รู้จักพอ
อืม
เล่นแล้วอยากได้อยากได้พออยากได้บางทีมันเสียเสียเสียอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
อืม
หมดเวลา30วิพอดีได้เวลาถามแจ็คแฟนฉันบ้างดีกว่าคาสิโนควรเปิดหรือไม่ควรเปิดในเมืองไทยครับแจ็ค
<laughs> ไม่ครับบอสครับ
เออเออเออ
ไม่ควรเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า
เออ
พ่อผมเนี่ยเพิ่งเลิกแทงบอลไป แล้วถ้าสมมุติว่าคาสิโนเปิดอีกเนี่ยมันจะทำให้คือครอบครัวมีปัญหาอย่างแน่นอนเพราะว่าการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วเงินกว่าจะได้มาทำงานเก็บเงินดีกว่าไหมกว่าจะเอาเงินเนี่ยถ้าเอาเงินไปเล่นพนันเนี่ยมันไม่ work อยู่แล้วครับผมใครเล่นเนี่ยพนันมันไม่ผมไม่เคยเห็นเลยเล่นแล้วรวยไม่เคยจริงๆเพราะว่าสามารถเนี่ยทำให้คนเนี่ยว่าถ้าหมดเงินการพนันปุ๊บก็อาจจะเป็นโจรไปปล้นทองปล้นนู่นปล้นนี่
โอ้ยนับวันยิ่งทำไม
อืม
เออ
สาระยิ่งเพิ่มขึ้นนับวันเก่งขึ้นโอ
ครับบอส้ครับ
เอากล้องถ่ายหน่อยสิฮะ
ทำไม
อะไรอะทำไมอะ
ก็เขียนสคริปต์มายาวๆ
อ๋อเขาไม่ได้อ่านสคริปต์อันนี้เขาพูดเองอันนี้เขา
เจ๋ อะ
อ๋อ
พูด
เออพูด
พูดเองโอเคอ่ะ
เอง
เอง
ตบมือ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 
เอาเอาเอา โอ้
อ๋อลืมตัวเองลืมตัวเองอ่ะ
เลอค่าจริงๆอ้าววู้ดดี้ฮะ
มดดำทวนหัวข้อสิ
อ่ะ
คุณคิดว่าประเทศไทยควรเปิดคาสิโนแบบถูกกฎหมายหรือเปิดเผยเนี่ย ควรเปิดหรือไม่ฮะ
ควรครับ
อู้แต่เธอคิดตรงกับฉันนะ
ผมว่า ควรอย่างยิ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมรอคอยมานานแสนนานผมอยากให้เมืองไทยเราเปิดคาสิโนอย่างเป็นทางการเช่นกับมาเก๊าหรือแม้กระทั่งสิงคโปร์เพื่อที่ว่าอะไรครับคุณจะได้มีโอกาสควบคุมนะบุคคลที่มาเล่นเนี่ยให้อยู่ในพื้นที่ที่เป็นมืออาชีพนะครับบ่อนใต้ดินต่างๆก็จะได้ล้างออกไปเสีย
อ่า อืม
นะว่าการที่คุณไม่มีคาสิโนอย่างเป็นทางการเนี่ยมันก็ทำให้ บ่อนเถื่อนๆเนี่ยมันผุดผบเต็มไปหมดเลย
อืม
นะโอ้ย
อ้าว
เวลาทำไมมันน้อยโกงเปล่าไม่ถึง30วิเปล่า
ผมให้พรุ่งนี้เดี๋ยวเอาเวลาพรุ่งนี้มาให้บอส
แป๊บหนึ่งนะขอเพิ่มนิดนึง
เชิญ
อ่า
ว่า
แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าถึงจะเปิดคาสิโนมดดำ
ครับ
อืม
แต่เราควรจะมีกฎหมายห้าม พูดแล้วก็ขัดกับตัวเองเนาะ
ห้ามอะไร
ครับ
ห้ามคนไทยเข้าไปเล่น
อ้าว
ไม่จริง
อ้าว
เหมือนสิงคโปร์เนี่ย
เห็นแก่ตัวไปเปล่าอ่ะ
ห้ามคนสิงคโปร์เข้าไปเล่น
สิงคโปร์ฉลาดฉลาดรัฐบาลเขาฉลาดมากสร้างคาสิโนมา2แห่งใหญ่โต
อ่า
อืม
ประกาศให้คนทั้งเอเชียหรือโลกได้รับรู้คนก็บินไปสิงคโปร์ไปแทงคุณไปที่ซานมารีนาเบย์คุณไปที่ตรง Universal อ่ะรีสอร์ทเวิลด์เซนโตซามีแต่คนไทยนั่งเต็มไปหมดเลยนะครับ
อ่ายูนิเซล
อื
นั่งลงสัก10 20 30แต่คุณไม่เห็นคนสิงคโปร์เข้าไป
เอาอย่างนี้
เขาห้าม
เพราะเขาห้ามคนของเขาเองไปพนันเงินทั้งหมดก็รั่วไหลเข้ามาในประเทศเขาประเทศเขาถึงสร้างเอาเศรษฐกิจขึ้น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 
จริง
อ๋อ
เอาอย่างนี้ขอไล่เลียงเลยนะ
เขาได้เงินจากคาสิโนเยอะมาก
เขาได้ยิน
เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ครับบอส
นะแจ็ค
โอ้โห
จะรู้ไหม
มันได้เป็นวินาทีอ่ะ
เหรอ
มันได้เป็นวินาทีนี่เอาอย่างนี้เรามาไล่กลุ่มประเทศอาเซียนของเรานะ
อืม
อาเซียนพม่ามีไหมคาสิโน
มี
มีที่เกาะสองลาวมีไหม
มี
มีที่เวียงจันทร์
ปอยเป็ด
อืม
เขมรมีไหม
ปอยเป็ด
มีปอยเป็ดมีอยู่แล้วมาเลมีไหมมีเพราะฉะนั้นอาเซียนเราทุกวันนี้มันมีหมดอยู่แล้วคาสิ
อืม อืม
แต่ไทยเปิดไม่ได้เพราะว่าไฮโลมีแม่เหล็ก
โน จะเอาเงินไปให้เขาบ้างนอกเขา
อะไรนะ
เกี่ยวอะไร
ทำไม
อะไรนะ
อ่ะฮะ
ไปเล่น
อะไรนะ
ไปเล่นไฮโลมีคน
ไฮโลมีแม่เหล็ก
ใช่
แล้วเกี่ยวอะไรอ่ะ
เอาเหล็กฝังนิ้วเอาเหล็กฝังนิ้วแถวเท่าไหร่ก็ไม่ได้วันนั้น
เดวิดทาวเวอร์ฟิลด์อย่างเงี้ย
บอส
เคยไปมาเหรอ
เหรอ
เคยลองดู
เออ
เดวิดทาวเวอร์ฟิลด์ไง
แล้ว
แต่ไฮโลไทยมีแม่เหล็กจริงนะ
ไฮโลมีแม่เหล็กประเทศไทย
มีสิ
บ่อนไทยเนี่ย
เปิดไม่ได้หรอก เออ
90% เคยไปมาครั้งหนึ่งอยากเห็นรู้ว่าผิดกฎหมาย
ก็ใช่ เออ
โอ้เห็นมันโกงกันชัดๆอ่ะ
เออ
แล้วคนที่เล่นเขาก็รู้สึกไม่เป็นไรโกงก็โกงไป
ไม่แล้วคิดดูนะ ถ้าเกิดว่าเมืองไทยแล้วเนี่ยมีการให้เปิดเป็นแบบถูกกฎหมายอ่ะไม่คิดว่าจะมีการโกงกันหรอมันต้องโกงกันอยู่แล้ว
มันเอาจริงๆมันโกงอยู่แล้ว
แต่ถ้ามันถูกต้องตามกฎหมายรัฐมีการควบคุมคุณจ้างเอเย่นใหญ่ๆอย่างแซนหรือว่าอะไรเนี่ยมาดูเนี่ยเขาก็ต้องมีการ
อืม
QC หรือมีการเช็คธัญญา
จริงๆ
ไม่ใช่ว่า
อืม
จริงๆ
ไม่ใช่ผิดกฎหมายแบบบ่อนไม่ใช่โกงแบบบ่อนใต้ดินเข้าใจป่ะ
เอาอย่างนี้ด้วยกัน
อืม
บ่อนใต้ดินเนี่ยเอาจริงๆใครจนขนาดไหนเข้าได้หมดแต่ด้วยเชื่ออยู่อย่างอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
อืม
วันหนึ่งคาสิโนเนี่ย เขาลงทุนเป็นพันๆล้าน
ครับ
มันจะบีบด้วยตัวบุคคล
อืม
โอเค
อ๋อ
ผมว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่คนเนี่ยไม่
มันจะบีบด้วยตัวบุคคล อืม
ครับ
เห็นด้วยเพราะว่าเขามองว่าเราเป็นเมืองพุทธไง
ใช่ถ
ถูก
การพนันเป็นสิ่งูที่
ก
ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่น่ารักครับผม
ไม่บาป
บาปด้วย
อะไรประมาณนี้แหละ
อืม
ฮะ
ก็เลยทำให้คนไทยมีความรู้สึกว่าโอ๊ยการพนันไม่ดีไม่ดีไม่ดีการพนันไม่ดีแต่ระหว่างนั้นลูกหลานตัวเองก็ยังเล่นอยู่ในบ่อน
โอ
อะไรประมาณเนี้ย
้ งดเหล้าเข้าพรรษางานบวชก็กินเหล้างานแต่งก็กินเหล้างาน
อืม
แต่เราแชร์กันหน่อยแต่ถ้าเปิดจริงๆคนไทยควรเข้าไปเล่นไหมไม่ควรเนาะ
คือเราไม่รู้สึกเป็นการเห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอคือแบบ
มันมีคนเล่นอยู่แล้ว
เราจะต้องดูดเงินจากประเทศอื่น
ทำยังไงดีให้คนไทยเข้าไปเล่นแต่เราสามารถช่วยเหลือเขาได้ไม่ให้เขาเล่นจนเลยเถิดอ่ะ
วู้ดดี้เอ้ยเปิดไม่เปิดก็มีค่าเท่ากั้น
ไม่ได้หรอกไม่ได ไม่เปิดดีกว่า
คุณไปหนองคายคุณข้ามไป10 นาทีคุณก็ถึงบ่อนถึงคาสิโนแล้ว
SMS บ้างดีกว่าทางบ้านว่าไงทางบ้านบอกว่าควรเปิดเอาภาษีเข้ารัฐ
ถูก
บางคนบอกว่าไม่ควรประเทศจะล่มจม
อืม
เออ
มันจะล่มจมยังไงเนาะ
เปิดไปเลยจะได้ถูกกฎหมายไปเลย
เงิน ถูก
ควรเปิดเงินจะได้ไหลเข้าประเทศ
อืม
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
อันนี้ผมเห็นด้วยเป็นแหล่งท่องเที่ยว
จริง
เออใช่ใช่
ควรเปิดเพราะไม่ให้เงินไทยออกนอกประเทศและอะไรอีกนะธัญญา
เงินสะพัดดีมากจะได้เอาภาษีเข้ารัฐ
นี่จริงๆอันนี้ความจริงอย่างแบบว่าคนที่รวยที่สุดในมาเก๊าเนี่ยเขาให้ภาษีเขาเปิดเขาเป็นเจ้าของบ่อนทุกที่เลยนะ
อ่า
ครับ
เขาให้ภาษีกับรัฐเท่าไหร่คุณรู้ไหมฮะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
70%
อืมอืม
70%
โอ้
70% ของรายได้
โอ้โ
โอ้โห
เขาให้รัฐเลย
เออ
พออ่ะจบเรื่องการพนัน
อืม
แต่เดี๋ยว
ครับบอสครับ
ไม่แน่นะ อันนี้ขอพูดเป็นกลางไว้ก่อน
ครับผม
เหตุผลที่หลายคนอาจจะไม่ต้องการให้คาสิโนใหญ่เปิด
อืมอืม
เพราะเมื่อเปิดปุ๊บบ่อนเล็กจะหายไปหมดป่ะ
จริง
ดังนั้นมันอาจจะมีการสกัดหรือมีการบล็อกเพื่อไม่ให้ มีการเปิด คาสิโนป่ะผมไม่รู้นะ
ๆอืม
อืม
หรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ไหมแต่เราก็ไม่รู้ต้นลึกหนาบาน
อาจจะตัดช่องทางทำหากินของบ่อนเล็กๆอีกหลายบ่อนทั่วประเทศหรือเปล่า
โอ้โห ครับบอสครับ